เอาละสวัสดีครับทุกท่านนะผมอยู่กับผมนายเอิร์ธและอยู่กับช่อง EarthReView นะครับผม ในคลิปนี้เราจะมาทำการจัดอันดับแล้วข้อเกี่ยวกับอุลตร้าแมนกัน ซึ่งก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า ซึ่งหัวข้อการจัดอันดับในวันนี้นั่นก็คือ 5 อันดับอุลตร้าแมนผู้ใช้พลังรุ่นพี่ ซึ่งบอกแล้วว่าช่วงหลังๆเนี่ยตั้งแต่ยุค New Generation หรือพวกยุคเฮเซบางคนเนี่ยอุลตร้าแมนบางคนเนี่ยจะใช้พลังรุ่นพี่นะฮะซึ่งบอกแล้วว่าช่วงหลังเนี่ยเราจะเห็นบ่อยมาก ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นพวกการใช้พลังกับใช้ร่างฟอร์มมาฟิวชั่นกันนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้เราก็ขอยกมาเลย5อันดับอุลตร้าแมนผู้ใช้พลังรุ่นพี่กันนะครับผม โอเค เมื่อพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลย อันดับที่ 5 อุลตร้าแมน Z อุลตร้าแมนคนใหม่ล่าสุดของปี 2020 นี้เลยนะผม ซึ่งก็แน่นอนว่า เป็นอุลตร้าแมนที่ใช้พลังของเหล่ารุ่นพี่แน่นอนนะผม ซึ่งเป็นอุลตร้าแมนผู้เป็นศิษย์เอกของอุลตร้าแมนซีโร่นะฮะ ซึ่งอยากรู้ว่าซีโร่ไปหาลูกศิษย์แล้วฝึกกันตอนไหนนะ โอเคช่างมัน อุลตร้าแมน Z ผู้ใช้อุลตร้าเมดอนในการแปลงร่างเป็นร่างฟอร์มต่างๆ ซึ่งณปัจจุบันตอนนี้โผล่มาทั้งหมดแล้ว 3 ร่างนะฮะ ได้แก่ร่าง อัลฟาเอท เบต้าสแมช และแกมมาฟิวเจอร์ ซึ่งจะใช้อุปกรณ์ในการแปลงร่างนั่นก็คือ Z Riser นะ ซึ่งก็มีความใกล้เคียงกับอุลตร้าแมนจีดฮะ อย่างจีดไลเซอร์ แต่ว่า ไอ้นี่คือเล่นใหญ่กว่า คือการใช้พลังของอุลตร้าแมน 3 คนฟิวชั่นเลยนะผม มันก็จะใกล้เคียงกับออฟในร่างของทรินิตี้นะ แต่อันนั้นเขาใช้แค่ร่างเดียวนะผม แต่อุลตร้าแมน Z เนี่ยคือใช้ถึง 3 เลยนะก็มารอดูว่า วันที่จะฉายในเดือนหน้าเนี่ยจะมีความสามารถเก่งกาจหรือไม่สำหรับอุลตร้าแมน Z นะผม ก็ถือว่าเป็นอุลตร้าแมนผู้ใช้พลังรุ่นพี่ อีกคนหนึ่งเช่นกันนะผม ให้อยู่ที่อันดับนี้เลยนะครับ อันดับที่ 4 อุลตร้าแมนจีดรองลงมาเลยก็ต่อจากอุลตร้าแมน Z เลยนะผมว่ามันมีความคล้ายกัน อีกอย่างก็ใช้พลังรุ่นพี่เหมือนกัน ซึ่งอุลตร้าแมนจีดจะใช้อุปกรณ์ในการแปลงร่างที่เรียกว่าจีดไลเซอร์กับอุลตร้าแคปซูล ซึ่งจะใช้ 2 อย่างนี้ในการแปลงร่างเป็นแต่ละฟอร์มนะฮะ ซึ่งณปัจจุบันตอนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดจะมีประมาณ 6 ฟอร์มนะผมที่ เป็นในเวอร์ชันทีวีซีรีส์นะ แต่ ร่างที่เหลือนี่คือจะโผล่ในตู้เกมนะผม ซึ่งทุกร่างนี่ก็จะใช้พลังของพวกอุลตร้ารุ่นพี่ ไม่ว่าจะเป็นทั้งยุค New Generation ด้วยกัน หรือยุคเฮเซกับยุคโชวะนะ มาฟิวชั่นกันเป็นร่างฟอร์มนี้ในการฟิวชั่น ride นะผม ซึ่งแต่ละร่างเนี่ยคือเท่หมด เสียดายอย่างเดียวที่ว่าตามันนี่แหละไม่เปลี่ยนเลยนะ ตามันสีฟ้าเป็นทรงเดิมเลยไม่เปลี่ยนเลยนะผม เสียดายตรงนี้แหละ แต่ว่าเขาเป็นเด็กเส้นช่องเราก็ขอให้มาติดเลยนะผม ถือว่าเป็นอุลตร้าแมนอีกคนหนึ่งที่ใช้พลังรุ่นพี่เช่นกันนะผม ให้ที่อันดับนี้ไปเลยนะครับ อันดับที่2อุลตร้าแมนออฟก็ถัดมาจากอุลตร้าแมนจีดเลยนะผมแต่อุลตร้าแมนออฟจะมาก่อนนะฮะ ซึ่งอุลตร้าแมนออฟจะใช้การฟิวชั่น ในการแปลงร่างซึ่งจะใช้พลังของเหล่ารุ่นพี่เช่นกันทั้งอุลตร้าแมนยุคเฮเซยุคนิวเจเนเรชั่นแล้วก็ยุคโชวะนะอันนี้ก็มีเหมือนกันซึ่งจะใช้การฟิวชั่นอัพในการแปลงร่างแต่ละร่างซึ่งแต่ละร่างก็มีความเท่เหมือนกันหมดนะผมยอมรับได้ว่าออฟเนี่ยจะมีความเท่กว่าจีดนะฮะตรงที่ว่าตาเนี่ยมันจะเหมือนอุลตร้าแมนทั่วไปนะผมต่างกับจีดที่แม่งแบบว่าเป็นตาทรงเดียวตลอดนะก็ เลยดูไม่ค่อยเท่เท่าอุลตร้าแมนออฟนะผม ส่วนอุลตร้าแมนออฟนี่คือถูกใจตั้งแต่การฟิวชั่นแล้วก็อุปกรณ์แปลงร่างคือ ดูดีจริงเท่ด้วยนะฮะ ก็ถือเป็นอุลตร้าแมนอีกคนหนึ่งที่ใช้พลังรุ่นพี่นี้เช่นกันนะผมให้ที่ระดับนี้ไปเลยนะครับ อันดับที่2อุลตร้าแมนกิงกะนะผมผู้ใช้พลังรุ่นพี่เช่นกันแต่เขาจะไม่ได้มาเป็นร่างฟอร์มนะผมถ้าเป็นร่างฟอร์มเขาจะมีแค่ฟอร์มเดียวผมก็คือ ร่างกิงกะสโตเรียมนะผมที่จะเป็นแบบว่ากิงกะกับทาโร่ผสมกันแต่จะไม่มีเข่านะฮะแล้วก็จะใช้พลังของ เหล่ารุ่นพี่พลังแบบว่าเป็นท่าไม้ตายนะผมเป็นของตอนแรกจะเป็นของพลังของท่าปล่อยแสงของอุลตร้ายุคโชวะก่อน แล้วก็พอมารวมร่างกับกิงกะวิกตอรี่กลายเป็นกิงกะวิกตอรี่ นะก็สามารถใช้พลังของอุลตร้ายุคเฮเซนะผมในการปล่อยเป็นท่าไม้ตายกำจัดศัตรูนะผมก็ใช้ทั้งเฮเซกับโชวะเลยนะฮะแต่ว่าจะเป็นแค่ลำแสงแต่บอกแล้วว่ามีความเก่งกาจแล้วก็เท่จริงๆนะผมเพราะว่าเป็นอุลตร้าแมนอีกคนหนึ่งที่ใช้พลังรุ่นพี่เช่นกันนะผมให้ที่อันดับนี้ไปเลยนะครับ อันดับที่1อุลตร้าแมนซีโร่ถ้าถามว่าอุลตร้าแมนซีโร่เขาเคยใช้พลังรุ่นพี่ไหมเคยนะผมแต่จะได้รับพลังมาแล้วมาปรับเป็นใช้ในรูปแบบของตัวเองนะผมอย่าง อุลตร้าแมนซีโร่เนี่ยที่ในภาคของจักรพรรดิเวเรียลเนี่ยนะฮะซึ่งได้รับพลังมาจากอุลตร้าแมนโนอา ให้เป็นเกราะอัลติเมทซีโร่นะผมในร่างนั่นแหละก็คือได้พลังมาจากโนอาเลยซึ่งโนอาเนี่ยก็คือเป็นร่างที่แท้จริงของเน็กซัสอยู่ในยุคเฮเซ แล้วก็ได้รับพลังจากอีก2คนก็คืออุลตร้าแมน ไดนากับคอสมอส เอามารวมกันก็จะได้เป็นร่างของสตอมโคโรนาซีโร่กับลูน่าเพื่อนซีโร่อีกนะฮะแล้วก็ อย่างซีโร่บิยอนเนี่ยไอ้นี่ไม่เชิงใช้พลังรุ่นพี่นะเป็นพลังรุ่นน้องนะผมรวมๆกันแล้วก็กลายเป็นร่างใหม่นะฮะ ซึ่งถ้าถามว่ามันใช้พลังรุ่นพี่ไหมใช้นะผมแล้วมันก็เก่งด้วยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอุลตร้าแมนอีกคนหนึ่งเช่นกันที่ ได้เคยใช้พลังรุ่นพี่นะผม ก็ด้วยความแสบด้วยความเก่งกาจของอุลตร้าแมนซีโร่นี้ให้ที่อันดับนี้ไปเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็เป็นยังไงครับผมสำหรับการจัดหัวข้อนี้นะผม แน่นอนว่าจะต้องมีคนทวงตัวละครอุลตร้าแมนบางตัวแน่ที่บอกว่าเฮ้ยพี่ตัวละครนี้ก็ใช้นาทำไมไม่ติดในคลิปนี้ล่ะพี่ไอที่คุณเม้นต์มาเนี่ยอาจจะไปโผล่ใน part ที่2นะฮะ ถามว่าทำต่อไหมอยู่ที่ยอดไลค์กับยอดคนดูนะผม ถ้าหากมีคนดูกับยอดไลค์เยอะ ก็จะทำต่อเป็น part ที่2ถ้าหากคนดูน้อยเนี่ย หรือคนมันไม่ค่อยดูนะเนาะช่วงนี้ ก็อาจจะไม่ทำไปทำหัวข้ออื่นแทนนะผมหรือไม่ก็ยกเลิกไปเลยนะฮะก็ดูอีกทีนะครับผมนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และฝากกดไลค์แฟนเพจให้ด้วยนะครับผม และคลิปหน้าจะเป็นคลิปจัดอันดับเกี่ยวกับอะไรก็รอรับชมได้ที่ช่อง EarthReView นะครับผม และคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจะกล่าวแล้วแล้วเจอกันในคลิปหน้าในการจัดหัวข้อต่อไป แล้วเจอกันไซโยนาร่า